สวัสดีครับทุกคน หลาย ๆ คนที่คุ้นเคยกับวงการอสังหานะฮะ น่าจะเคยได้ยินชื่อของหมู่บ้านสัมมากรกันมาบ้างนะครับ เขาเป็น Developer เก่าแก่อายุ 50 กว่าปีแล้ว แล้วเขาก็จะทำโครงการอยู่ในกรุงเทพโซนแบบชานเมืองหน่อยนะครับ ขายบ้านราคาไม่แพงมาก 3 ล้าน 5 ล้าน 8 ล้าน 10 ล้านอะไรแบบนี้นะครับ แล้วหน้าตาของบ้านของเขาก็จะเป็นบ้านแบบที่เราคุ้นเคยกันน่ะ เหมือนกับอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรหน้าตาดู traditional หน่อย แต่วันนี้เขามาใหม่นะฮะ โครงการที่เราอยู่ตอนนี้มีชื่อว่า Providence Lane เป็นบ้านเดี่ยวทรงโมเดิร์นจัดเลย ตั้งอยู่ในทำเลย่านเอกมัยรามอินทรา ซึ่งโปรเจกต์นี้ทางสัมมากรเขาจัดเต็มมาก ๆ ตัวบ้านราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 40 ล้านบาท และมีอยู่เพียงแค่ 12 หลังเท่านั้นเองนะครับ โปรเจกต์นี้ถือเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมาก ๆ นะ เพราะว่าทางสัมมากรเขาไม่เคยทำบ้านหน้าตาแบบนี้มาก่อน ไม่เคยทำบ้านอยู่ใน segment แบบนี้มาก่อน แล้วเขาก็ใส่ใจรายละเอียดเต็มที่ ซึ่งผมว่าเขาทำออกมาได้ดีด้วยนะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นไง เดี๋ยวพาไปชมกัน ก่อนอื่นนะฮะทุกคนเราจะขอเริ่มจากภาพรวมของตัวโครงการนี้ก่อนนะครับ คือในหมู่บ้านนี้เขาพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากประมาณสัก 3 ไร่นิดๆเท่านั้นเอง เวลาเราขับรถเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับตัวอาคารคลับเฮาส์ที่วางอยู่ข้างหน้าตรงกลางก่อนนะครับ ตัวคลับเฮาส์ตรงนี้ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเลานจ์สำหรับให้ลูกบ้านมานั่งพักผ่อนได้ ส่วนข้างบนเนี่ยมันจะเป็นห้องฟิตเนส แต่ปัจจุบันนี้เขาจะทำเป็นสำนักงานขายของที่นี่อยู่นะครับ ตัวบ้านของที่เนี่ยเขาจะเป็นบ้าน 3 ชั้นนะพื้นที่ดินของเขาจะเริ่มต้นประมาณ 64 ไปจนถึงประมาณเกือบๆ 80 ตารางวาสำหรับบ้านมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านจะพอๆกันหมดเลย เริ่มต้นที่ 428 ตารางเมตรสำหรับบ้านหลังที่ไม่มีสระว่ายน้ำแต่ถ้าเกิดเป็นหลังที่มีสระว่ายน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ 458 ตารางเมตร ก็คือจะเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ราคาขายของบ้านเนี่ยเขาจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 40 ไปจนถึงเกือบๆ 50 ล้านอะไรแบบนี้ แล้วแต่ขนาดไซส์ของที่ดินแต่ทีนี้มันจะมีหลังพิเศษที่อยู่แบบแปลงมุมสุดเลยตอนนี้เขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ หลังพิเศษเนี่ยจะใหญ่กว่าเพื่อน คือพื้นที่เนี่ย712 ตารางเมตร ขนาดที่ดินประมาณ 100 ตารางวา แล้วก็ขายอยู่ประมาณ 65 ล้านนะครับ ซึ่งวันนี้เราคงไม่ได้พาไปดู เราจะพามาดูหลังนี้กันก่อน ซึ่งจะเป็นบ้านตัวอย่างของเขานะครับ บ้านของที่เนี่ยอยากจะให้ดูหน้าตาก่อน คือมันจะเป็นบ้านทรงแบบโมเดิร์นโมเดิร์นหน่อย มีความแบบเส้นสายที่มันดูคมๆ façade หน้าบ้านเขาจะกรุด้วยกระเบื้องลายหิน travertine แล้วก็จะมีเป็นเหมือนระแนงอลูมิเนียมที่เป็น grille ตกแต่งที่มันสามารถหมุนบิดไปมาได้นะฮะ ซึ่งดูในภาพรวมเนี่ย look ของบ้านที่เนี่ยมันก็จะดูแบบดูโมเดิร์นดูทันสมัย ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านสัมมากรที่เราคุ้นเคยกันมา แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปดูในบ้านเนี่ยอยากจะให้ดูพื้นที่หน้าบ้านก่อน ซึ่งเขาทำออกมาได้เรียบร้อยดี อันดับแรกคือโครงการนี้เขาจะเอาสายไฟเนี่ยลงใต้ดินหมดเลยนะครับ เราจะไม่เห็นพวกเสาไฟฟ้าที่มันมีสายระยงระยางดูไม่เรียบร้อย แล้วก็พวกงานตู้ไฟหรือว่าตู้ทิ้งขยะเนี่ยเขาก็จะมารวมกับพื้นที่ของรั้วหน้าบ้าน ให้มันดูแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์บ้านอะแม้แต่พวกไฟส่องถนนหรือว่าโคมไฟเตี้ยๆแบบนี้เขายังมีการดีไซน์ให้มันดูเข้ากับ look modern ของตัวบ้านนะครับ ส่วนพื้นที่หน้าบ้านนะครับ มันจะเป็นลานจอดรถก็จะสามารถจอดรถได้ 3 คัน ซึ่งประตูรั้วหน้าบ้านเนี่ยมันจะเลื่อนมาเก็บบริเวณด้านข้างของตัวบ้านแบบนี้ การที่เขาทำแบบนี้ข้อดีคือมันสามารถเปิดออกได้กว้าง มันไม่ต้องเลือกว่าจะเปิดซ้ายหรือเปิดขวานะครับ ส่วนฝั่งนี้นะฮะมันจะมี detail อีกอย่างหนึ่งที่จะให้ดูก็คือเป็นพื้นที่เก็บของหน้าบ้านนะครับ พื้นที่ตรงนี้ คือเขาทำเป็นช่องที่เอาประตูบานเฟียมมาปิดไว้ แล้วพอเปิดออกข้างในเนี่ยก็จะมีชั้นวางของอยู่ เราสามารถเก็บพวกอุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ล้างรถที่เราใช้นอกบ้านได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นประตูทางเข้าบ้าน ซึ่งประตูทางเข้าบ้านเนี่ย อันนี้อาจจะดูเหมือนเป็นประตูไม้ใช่ไหมแต่จริงๆมันเป็นประตูอลูมิเนียมของยี่ห้อทอสเทมนะครับ อันนี้มันจะแบบแข็งแรงมาก แล้วก็feeling การเปิดปิดมันจะดีมากเลย เขาติด digital door lock ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผนังหน้าบ้านฝั่งนี้มันจะมีดีไซน์นิดนึง คือตรงนี้มันจะไม่ใช่ผนังทึบธรรมดา มันจะเป็นผนังระแนงอลูมิเนียมที่ลมสามารถผ่านได้ แสงธรรมชาติผ่านได้ แต่บางทีที่เราอยากจะแบบให้มันโล่งๆเนี่ยเขาดีไซน์ให้มันหมุนเปิดออกแบบนี้ได้นะครับ มันก็จะดูแบบดูโล่งสบายตากว่าคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยสามารถมองออกมาเห็นคนนอกบ้านได้ด้วย ต่อมาเราจะเข้ามาในบ้านนะฮะ ก็ เวลาเราเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับทางเดินเล็ก ๆ ตรงนี้ก่อน แล้วก็ฝั่งซ้ายของผมตรงนี้มันจะเป็นห้องเก็บของที่เป็นห้องเก็บใต้บันได ตรงนี้เขาจะทำเป็นห้องเก็บรองเท้า ซึ่งก็สามารถเก็บรองเท้าได้หลายคู่อยู่ ส่วนฝั่งด้านขวาของผมตรงนี้เราจะมองเห็นสวนที่เขาอยู่ด้านนอกของตัวบ้านนะครับ แล้วก็เป็นผนังกระจก บ้านหลังนี้เขาดีไซน์เป็นรูปตัว C นะที่ตัวบ้านอ่ะมันจะล้อมตัวสวนตรงกลางเอาไว้นะครับ อันนี้มันจะเป็นฟังก์ชันคือ courtyard กลางบ้าน ไอตัว courtyard เนี้ยมันจะทำให้ทุกๆ คนที่อยู่ในบ้านไม่ว่าจะอยู่ห้องไหนเนี่ยสามารถมองเห็นพื้นที่สวนของบ้านของตัวเองได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาปลูกต้นไม้ใหญ่ได้เป็นต้นปีบนะครับ ต้นปีบนี่มันก็จะเป็นไม้มงคลที่ส่งกลิ่นหอมในช่วงฤดูกาลของมันด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่ของชั้น 1 ตรงนี้มันจะเป็น living area ขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่เขาจัดมาเป็นเหมือนกับลักษณะ open plan คือมีหลาย ๆ ฟังก์ชันรวมกันอยู่ในห้องโถงใหญ่ห้องเดียว เริ่มจากด้านหน้าสุดตรงนี้จะเป็นโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีก่อนนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 8 ที่นั่ง ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นโถงสูง 6.5 เมตร แบบ double volume เลยนะครับ การที่เขาทำเป็นโถงสูงแบบนี้เราสามารถใส่ chandelier ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้ได้ ซึ่ง chandelier ที่เขาเลือกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับแบบทรงที่มันจะดูmodern modern หน่อยนะฮะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เราจะเห็นว่าด้านข้างทั้งซ้ายและขวาของเขาเลยเนี่ยมันจะเป็นประตูกระจกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มันจะทำหน้าที่ดึงแสงธรรมชาติมาให้พื้นที่ตรงกลางนี้มันดูสว่างดูโปร่งนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนี้มันจะเป็นประตูที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำพอดี เราสามารถเปิดออก แล้วก็เดินไปเล่นน้ำในสระได้สระน้ำของบ้านนี้เขาจะใส่มาเป็นสระขนาดประมาณ 8 เมตร กว้างประมาณ 2 เมตร สามารถเล่นน้ำสนุกๆได้นะครับ มีพื้นที่วางพวกเฟอร์นิเจอร์ outdoor อีกนิดๆหน่อยๆ เวลาเราเปิดประตูฝั่งนี้ แล้วก็เปิดประตูฝั่งสวนด้วยเนี่ย มันจะทำให้พื้นที่ของ living area เนี่ยมันดูกว้างขึ้นใหญ่ขึ้น สามารถรองรับแขกได้พร้อมๆกันได้จำนวนเยอะขึ้นนั่นเอง แล้วก็ต่อมาทางฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของชุดครัวนะครับ ซึ่งเขาให้พื้นที่ครัวมาใหญ่ใช้ได้นะทุกคน ก็ตรงกลางก็จะวางเป็น island ตัวกลางเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมี top เนี่ยเป็น top หินสังเคราะห์ หินสังเคราะห์นี่ก็คือดีนะ เพราะว่าเวลาเราแบบเราทำน้ำหกหรืออะไรแบบนี้เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะซึมลงไปนะครับ ไม่ต้องดูแลมากเหมือนพวกหินอ่อน แล้วก็ก๊อกน้ำก็จะวางอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นก๊อกของยี่ห้อซูเคตินะนำเข้าจากอิตาลีนะครับ ฝั่งนี้ที่ผมชอบเลยคืออันนี้จะเป็นตู้เย็นนะ แต่ว่าที่จะให้ดูไม่ใช่ตู้เย็นหรอก แต่คือหน้าบานเขา ซึ่งหน้าบานเนี่ยมันจะเป็นกระจกแบบ frosted glass อะเป็นกระจกซาติน เนื้อกระจกมันจะดูแบบมีความด้านๆ ผิวสัมผัสมันจะแบบพรีเมียมนิดนึง ซึ่งอันนี้ชอบนะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะมีพวกลิ้นชักสำหรับเก็บของ พวกงาน fitting ต่างๆ ของบ้านหลังนี้เขาจะใช้ของยี่ห้อ Blum นะครับ เป็นยี่ห้อนำเข้าจากเยอรมัน พวกครัวแพงๆ ก็จะใช้ยี่ห้อนี้กัน แล้วก็ฝั่งนี้จะมีเตาไฟฟ้าของ Smeg รวมถึงเตาไมโครเวฟแล้วก็เตาอบด้วยนะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นปล่องๆเงินๆเนี่ย อันนี้คือที่ดูดควันนะ เป็นที่ดูดควันของยี่ห้อ Mex นะครับ Mex กับ Smeg ก็คือเป็นแบรนด์แม่ลูกกัน ส่วนฝั่งนี้จะมีทางเดินเล็กๆ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราเดินเข้ามาปุ๊บ เราจะเจอกับตู้แช่ไวน์ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเขาทำเป็นตู้แช่ไวน์ขนาดใหญ่เอาไว้ แต่ถ้าเกิดแบบเราแบบอาจจะไม่ได้กินไวน์เราอาจจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นอย่างอื่นก็ได้ จะใส่ตู้เย็นเพิ่มอีกอันนึง หรือทำช่องเก็บของอีกจุดหนึ่งก็ได้ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามตรงนี้จะมีห้อง powder room อีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังบ้านนะฮะ เปิดประตูออกมาปุ๊บ เราจะเจอกับพื้นที่ของครัวไทยนะฮะ ตรงนี้มีครัวไทยอีกชุดหนึ่งสำหรับใส่พวกเตาแก๊สอะไรแบบนี้ได้ เอาจริงบ้านหลังนี้ครัวไทยเขาไม่ได้ใหญ่มากนะ เพราะว่าเขามีครัวอยู่ในบ้านแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เขาเผื่อไว้สำหรับแบบอยากจะมาผัดกะเพราทำอาหารที่มันมีกลิ่นรุนแรงหน่อย หรือบางทีเป็นพื้นที่ที่แม่บ้านมาใช้งานทำครัวตรงนี้ได้นะครับ ก็เลยมีครัวอีกชุดหนึ่ง แล้วก็เดินถัดมาตรงนี้จะมีทางเดินออกมาสำหรับห้องแม่บ้านนะครับ ห้องแม่บ้านจะอยู่ทางฝั่งนี้ แม่บ้านเขาจะเดินมาที่ครัวง่ายๆ เดินเข้าไปหลังบ้านเราง่ายๆ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันจะเป็นทางเดินที่อยู่รอบตัวบ้านนะครับ เขาทำทางเดินตรงนี้เอาไว้เนี่ยเผื่อว่าเวลาแม่บ้านแบบซื้อของกลับมาเนี่ยสามารถใช้ทางเดินตรงนี้ได้เลย หรือว่ามีช่างมา service งานสระว่ายน้ำหลังบ้านเนี่ยเขาสามารถเดินเข้าไปตรงนี้โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนเจ้าของบ้านได้ ต่อมานะฮะเราจะพามาที่ชั้น 2 กันบ้าง ซึ่งเราเดินขึ้นมาปุ๊บผมอยากจะให้ดูฝั่งนี้ก่อน ซึ่งตรงนี้มันจะมีผนังกระจกใช่ปะแล้วมองลงไปก็จะเห็น courtyard กลางบ้านของเรานะครับ อันนี้เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงใส่มาเป็นต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องการจะให้ยอดไม้มันขึ้นมาแล้วเพิ่มความเขียว เพิ่มร่มเงาให้กับพื้นที่ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 ส่วนเดินถัดมาด้านในตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะมีห้องอเนกประสงค์อยู่ห้องหนึ่งนะครับ ที่เขาทำเป็นเหมือนกับห้องทำงานเล็กๆ ก็จะมีโต๊ะทำงาน มี bean bag อยู่อันนึง มีพื้นที่เก็บของ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้เขาก็จะมีพื้นที่ระเบียงด้วยนะครับ ที่เราสามารถปลูกต้นไม้ปลูกไม้กระถางได้ เราจะสังเกตว่าห้องนี้มันจะได้แสงธรรมชาติเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาตั้งใจไม่ใส่ผนังทึบมา ให้มันดูสบายๆหน่อย ให้มันมีความเชื่อมโยงกับพื้นที่ส่วนอื่นๆของบ้าน อย่างเช่นเรามายืนอยู่ตรงระเบียงตรงนี้ เรายังมองลงไปเห็นพื้นที่ด้านล่าง เห็นกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นด้านล่างได้นะครับ แต่สมมุติว่าเราอยากจะใช้ห้องนี้ให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้น เราสามารถกั้นผนังของห้องนี้ได้นะครับ แล้วตรงนี้มันจะมีทางเดินซึ่งเชื่อมมาอย่างห้องน้ำนะครับ การที่เขาทำห้องน้ำไว้ตรงนี้มันมีนัยยะสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราสามารถ convert ตัวห้องอเนกประสงค์นี้ให้มันกลายเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวได้ ห้องน้ำห้องนี้มันก็จะ full function อาบน้ำได้ใช่ไหม แล้วฝั่งนี้ก็จะวางพวกตู้เสื้อผ้าได้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะพามาดูห้อง Family Room ของบ้านหลังนี้บ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าอันเนี้ยมันเคยเป็นห้อง Master Bedroom มาก่อนนะห้องนี้ คือบ้านหลังนี้มี Master Bedroom อยู่ 2 ห้องนะครับ คือที่ชั้น 2 ก็คือตรงนี้กับชั้น 3 คือข้างบนอยู่เหนือหัวเราตรงนี้เลย ขนาดเท่ากันเป๊ะ มีฟังก์ชันคล้ายๆกัน มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็มองว่าจริงๆแล้วหลายๆบ้านก็อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องมี Master Bedroom ถึง 2 อันนะครับ เขาก็เลย convert ห้องนี้ให้มันกลายเป็น Family Room ที่เราสามารถใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ อย่างตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีนะครับ เขามีจอย PlayStation 5 มาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีเครื่อง ผมเข้าใจอาจจะกดไม่ทัน ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึง ใช้ความพยายามอีกนิดนึงนะครับ แหมกดยากเหลือเกิน แล้วก็ใต้ทีวีตรงนี้มีอีกหนึ่งการตกแต่งที่เล็กๆ น่ารักดีทำเป็นเหมือนกับเตาผิงแต่อันนี้เป็นเตาผิงหลอกนะ มันไม่ได้ให้ความร้อน แต่ว่ามันดูทำให้ห้องดู warm ขึ้น ดูน่ารักขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบนะครับ แต่ที่ชอบที่สุดเลยคืออันนี้ครับเคาน์เตอร์ชงกาแฟนะฮะ โอ้โห คืออันเนี้ยมันจะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับแบบวางเครื่องชงกาแฟข้างหลังตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีพวก sink ที่ต่อไว้ต่อระบบน้ำตรงนี้ได้ แล้วก็ทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ บางทีเรามีเพื่อนๆมาบ้านเนี่ย เราอยากจะชงกาแฟให้เขากินโชว์ฝีมือเราบ้างนะครับ เราก็ให้เพื่อนๆเรานั่งตรงนี้ เราก็ชงกาแฟอยู่ตรงนี้จิบกันไปพูดคุยกันไปดูเป็นกิจกรรมที่น่ารักดีนะทุกคน ด้านข้างฝั่งนี้เนี่ยเขาจะมีผนังกระจกที่ดึงแสงธรรมชาติเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าเรามองจากภายนอกบ้านเนี่ยจริงๆ ตรงนี้มันคือตำแหน่งที่ตรงกับ facade หน้าบ้านที่มันเป็น grille อลูมิเนียมนะครับซึ่งดูแล้วสวยงามดีมันทำให้ห้องนี้สว่างขึ้นด้วย ส่วนฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยจะเป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียงเล็กๆสำหรับปลูกพวกไม้กระถางอะไรแบบนี้ แล้วก็จะทำเป็นพวกที่นั่งได้เผื่อบางทีเราอยากจะออกไปนั่งรับลมรับแดด ใช้เวลาอยู่นอกบ้านบ้าง เป็นมุมเล็กๆ ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมของบ้านเราก็ใช้มุมนี้ได้ ต่อมาครับทุกคนเราจะขึ้นมาที่ชั้น 3 นะฮะลืมบอกไปว่าบ้านหลังนี้มีลิฟต์มาให้ด้วยเป็นของยี่ห้อ Schindler นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Master Bedroom ที่เราจะพาไปดูก่อนเป็นอันดับแรก Master Bedroom เนี่ยเราเดินเข้ามาปุ๊บตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์สำหรับวางพวกโต๊ะคอนโซลอันหนึง ตรงนี้จะมีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้นะครับ และที่อยู่ติดกันข้างๆ ก็จะเป็นระเบียงด้วย ตัวเตียงนอนเนี่ยจะวางอยู่ตรงกลางห้องแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปลายเตียงจะมีพื้นที่สำหรับใส่โซฟา นั่งดูทีวีนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวห้องนอนเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันมีdetail ของการออกแบบเรื่องช่องแสงให้ดูนิดนึง ด้านข้างตรงนี้จะเป็นผนังกระจกที่เราเปิดออกไปตรงระเบียงได้ใช่ไหมครับ แต่ด้านนอกระเบียงเนี่ยมันเป็นผนังทึบนะครับเขาทำแบบนี้คือต้องการจะบล็อกไม่ให้คนข้างนอกเนี่ยมองเข้ามาเห็นภายในห้องนอนของเรา เพื่อสร้าง Privacy ให้กับห้องนี้ แต่เขาก็กังวลเรื่องช่องแสงว่าถ้าเกิดทำแบบนี้เดี๋ยวมันจะดูปิดทึบไปเลย เขาเลยใส่เป็นสกายไลท์ที่อยู่ด้านบนระเบียงตรงนี้แทนนะครับ ในตอนกลางวันเนี่ยแสงมันก็จะยังตกลงมาได้อยู่ทำให้เราสามารถใช้ห้องนี้ได้โดยที่แบบไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะครับ แล้วเราเดินต่อเข้ามาทางนี้นะครับ เราจะเจอกับห้อง walk-in closet ซึ่งจะอยู่ติดกับห้องน้ำเลยนะครับ อย่างแรกที่จะให้ดูคือตู้เสื้อผ้าของเขาเนี่ยไม่ได้ใส่หน้าบานมานะทำเป็นราวแขวนที่มันดูสบายๆหน่อย แบบนี้บางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันฝุ่นเยอะเปล่า แต่จริงๆผมจะบอกว่าตู้เสื้อผ้าบ้านเราอ่ะไม่ได้จำเป็นจะต้องมีหน้าบานทุกอันนะ คือโอเค เสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็เก็บในตู้แหละ แต่มันจะมีบางตัวที่เราใช้ซ้ำหรือบางตัวที่แบบเราใส่บ่อย แล้วเราอยากจะแขวนมันไว้ตรงนี้ โดยที่ไม่ไปรวมกับตัวอื่นๆของในบ้านเนี่ยเราก็ทำเป็นราวแบบนี้แหละ โดยที่ไม่ต้องใส่หน้าบานนะครับ แล้วเดินถัดเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเขาให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบทีเดียว มีอ่างล้างหน้า His and Her นะครับ มี shower box ขนาดใหญ่ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำแบบ free standing แบบนี้ด้วยนะครับ สุขภัณฑ์ในบ้านหลังนี้ก็จะใช้ของทั้ง American Standard แล้วก็ Grohe นะครับ ส่วนอ่างอาบน้ำเนี่ยจะเป็นของยี่ห้อ Cash นะครับ เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน ห้องนี้เป็นห้องที่พิเศษมาก ผมขอเรียกมันว่า Super Walk-in Closet แล้วกัน คือมันเป็นห้องแต่งตัวที่ใหญ่มากเลย ผมอยากจะให้ดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้เป็นห้องแต่งตัวของคุณผู้ชาย ตรงกลางจะมีisland สำหรับเก็บ accessory นาฬิกาแว่นตาผ้าพันคอ ด้านหลังมีชั้นวางของอีกชุดหนึ่งแล้วก็ทางฝั่งนี้ทั้งแถบก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งแถวเลยนะครับแต่นี่เป็นแค่1ใน3อีก2ใน3จะเป็นของคุณผู้หญิงนะฮะเดินเข้ามาตรงนี้มีพื้นที่เก็บกระเป๋าก่อน2ฝั่งนะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะวางอยู่เรียงตลอดแนวผนังฝั่งนี้เลยนะครับมีเว้าเข้าไปจนถึงด้านในด้วยนะเก็บพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า accessory เครื่องประดับได้ครบทุกอย่างนะครับ ตรงกลางเนี่ยเขาจะวางเป็นโซฟาเตี้ยๆกลมๆเอาไว้แบบนี้เอาจริงดูนั่งไม่ค่อยสบายแต่ถามว่าทำไมต้องทำเป็นแบบนี้ เป็นพื้นที่เลือกชุด หยิบชุดนี้มาวางโยนอันนี้หยิบตรงนี้แบบเอ้ยเอาตัวไหนดีเห็นภาพเนาะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรงนี้จะมีแบบพื้นที่เก็บของอีกนิดหน่อยแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ทางด้านในสุดตรงนี้ จริงๆห้องนี้เดิมทีมันเคยเป็นห้องนอนเล็กมาก่อนนะครับแล้วก็มันเผื่อไว้ว่าสำหรับแบบบางบ้านมีลูกอะไรเงี้ยก็จะให้อยู่ห้องนี้แต่บางบ้านก็ไม่มีลูกใช่ไหมหรือว่าอยากจะได้แบบห้องนอนที่มันแบบใหญ่ๆเต็มที่ไปเลยอ่ะเราสามารถ convert ห้องนอนห้องหนึ่งให้กลายเป็นห้องเก็บของแบบห้องนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้เป็นห้องนอนก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนจบเรียบร้อยสำหรับการพาทัวร์บ้าน Providence Lane นะฮะสำหรับบทสรุปของที่นี่เอาเรื่องที่ชอบก่อนแล้วกันอันดับแรกคือผมว่ารูปแบบโครงการเขามัน compact ดีคือที่เนี่ยมันจำนวนยูนิตไม่เยอะแค่12หลังเท่านั้นเองนะครับดังนั้นในหมู่บ้านนี้มันค่อนข้างจะ private และมันดีกว่าการที่เราไปหาที่ดินปลูกบ้านเองเราต้องดูแลเรื่อง security เองอะไรแบบนี้อันนี้มันเป็นโครงการปิดที่แบบมีรั้วรอบขอบชิดอยู่กันเป็น community อย่างต่อมาคือเรื่องของตัวบ้านที่ผมว่าเขาทำหน้าตาบ้านฟังก์ชัน flow การใช้งานออกมาให้มันดูโมเดิร์นดีดูทันสมัยนะครับซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกับบ้านทั่วๆไปที่เราพบเจอกันน่าจะเป็นสิ่งที่วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบในช่วงนี้นะฮะมีการออกแบบหลายๆฟังก์ชันให้มันเชื่อมโยงกันมีการรวมฟังก์ชันให้มันอยู่ในห้องเดียวกันให้มันเป็นห้องใหญ่ๆแล้วก็เขาคำนึงเรื่องแสงธรรมชาติค่อนข้างเยอะมีการเจาะช่องแสงตรงนั้นตรงนี้ให้บ้านมันดูโปร่งขึ้น แล้วก็พวกวัสดุต่างๆเนี่ยเขาก็ให้มาเป็นของค่อนข้างพรีเมียมรวมถึงมีสระว่ายน้ำให้ด้วยสำหรับคนที่อยากได้สระว่ายน้ำนะครับ แต่ทีนี้บ้านหลังนี้มันก็มี compromise เหมือนกันคือด้วยราคาระดับ 40-50 ล้านเนี่ยแล้วพื้นที่มันประมาณ400 กว่าตารางเมตรที่ดินประมาณ 60-70 ตารางวาเนี่ยต้องบอกว่าที่เนี่ยบ้านมันไม่ได้ใหญ่นะ เราสามารถหาตัวเลือกที่มันใหญ่กว่านี้ได้นะครับแต่ต้องอย่าลืมด้วยว่าที่นี่เขาขายทำเล พอเราจะเอาบ้านที่มันอยู่ในเมืองหน่อย แล้วก็เดินทางสะดวกขึ้นทางด่วนได้อะไรแบบนี้มันก็จะตามมาด้วยเรื่องของขนาดบ้านที่มันแบบไม่ได้ใหญ่มากเมื่อเทียบกับราคานะครับ แล้วมันก็จะมีคอม p r o m i s e ไปยังเรื่องอื่นๆ เช่น พื้นที่หลังบ้านมันอาจจะไม่ได้เยอะ พื้นที่ครัวไทยก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก หรือว่าพื้นที่ทำสวนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเยอะมาก เพราะว่าเขาพยายามจะ maximize พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านให้มันเยอะที่สุดที่มันจะเป็นไปได้ภายในที่ดินแปลงแบบ 60 วานี้นะครับ แต่ทีนี้มันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องห้องนอนนะครับ ห้องนอนของที่เนี่ยมันมีอยู่ 3 ห้องนอนบวกอีก 1 ห้องอเนกประสงค์ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้เต็มทั้ง 3 ห้องนอนเลยนะ แต่ละห้องอ่ะขนาดมันจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าว่ากันตามตรง แต่ถ้าเราอยากจะได้ห้องใหญ่ ๆ เหมือนในบ้านตัวอย่างเนี้ย ก็คือเราจะต้องมีการไปยึดห้องนอนคนอื่นมานะครับ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนให้มันกลายเป็นฟังก์ชันที่ตัวเองอยากได้นั่นเองนะครับ แต่อย่างน้อยเขาก็ทำให้มันยืดหยุ่นพอที่เราจะปรับเปลี่ยนตามความต้องการของเราได้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับ Providence Lane นะฮะ ผมอยากจะบอกว่าสัมมากรมารอบนี้เขาทำได้ดีเลยนะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะมีข้อคิดเห็นยังไง สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมตามไปดูนะครับ แล้วก็ใครถ้าเกิดมีบ้านสวยๆ อยากให้เราไปรีวิวสามารถส่งมาได้นะฮะ ตาม contact ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้BoomTharisขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย